ดีครับ อูหมอดูจิตอาสาพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าคลิปการพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายนะครับผม ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ว่าจะมีเกณฑ์อะไรกันบ้าง ครับ แต่ก่อนจะเข้าคลิปนะครับ การทำความดีคืนสู่สังคมครับ ผมก็ขอยกตัวอย่างเช่น การมีน้ำใจกัน มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน การกระทบกระทั่งกันบ้างก็ให้อภัยกันนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้สังคมเราน่าอยู่ อยู่กันอย่างมีมิตรภาพนะครับ ครับ อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่จะสรรสร้างคลิปที่ดีๆออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีราศีอะไรที่เป็นเกณฑ์อย่างไรบ้างครับ ครับมาที่ชาวราศีเมษบ้างครับ ชาวราศีเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงที่ดาวศุกร์จะย้ายนะครับผม นี่ครับราศีเมษอยู่ตรงนี้ของราศีจักรนะครับผม เป็นชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟนั้น ชาวราศีเมษนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้าง ราศีเมษนะครับ เป็นคนกระตือรือร้น ธาตุไฟ แปลว่ามีความสร้างสรรค์ มี character เฉพาะตัว มีความโดดเด่น ถ้าเรื่องอะไรเก่ง เรื่องหนึ่งก็จะเก่งมากเลย นี่คือชาวราศีเมษนะครับผม ส่วนดาวศุกร์นั้นที่จะมีการย้ายนั้น จะเข้ามาตำแหน่งนี้ ปึ๊บ ราศีกัน ราศีกันเป็นธาตุดิน ถามว่ามันดีไหม ดีครับ ได้แล้วก็มีเสีย เพราะว่าอยู่ในภพอริครับ ส่วนเกษตรนั้น จะเป็นจุดที่จะลากออกมาว่าเกษตรของดาวศุกร์นั้นอยู่ที่ตรงไหน ก็จะตอบว่าอยู่ตำแหน่งภพที่สอง ก็ภพที่เจ็ดนะครับผม มันจะเป็นการทำนายง่ายที่สุด ฉะนั้นภพนี้ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปในราศีกัน ได้ตำแหน่งอริครับ ถ้ามาเปรียบกับดาวศุกร์ที่เราว่ากันว่าเป็นเรื่องของการเงิน ภพนี้ก็จะไม่รอดของคำว่าค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายโดยชาวพื้นราศีกันธาตุดินนั้น ก็จะมีความหมายเกี่ยวกับของฟุ่มเฟือย มีความหมายเกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องจำเป็นต้องใช้มันต้องซื้อต้องใช้ เรามาดูอย่างเช่นมีอะไรบ้าง สมมุติอย่างผู้ชายนะครับ ในลักษณะของ แบ็กออฟฟิศ ไม่ใช่การ ลุยต่อหน้าไม่ใช่การขายตรงๆ การเป็นพนักงานประจำครับ วันจันทร์ก็อาจจะต้องยูนิฟอร์มหนึ่ง สำหรับผู้ชาย ครับ วันอังคารก็จะต้องมีการเปลี่ยนยูนิฟอร์มอีกอันหนึ่ง การแต่งหน้าทาปาก การแต่งตัว ของทั้งชายทั้งหญิงนั้นก็จะไม่เหมือนกัน ผู้หญิงก็จะมีค่า แต่งหน้าทำผม มีค่าเล็บ ค่าทำโน่นทำนี่ครับ เพื่อความสวยงามในการมาทำงาน ผู้ชายก็เช่นกัน ครับ ก็เลยจะโยงได้ว่า ค่าใช้จ่าย จะได้ของครับ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ มาก อาจจะอีกมุมหนึ่ง ก็คือลักษณะของ อยากจะได้ได้บางส่วน แต่ได้ไม่หมด เงินหมดซะก่อน ครับ เข้ามาต่อ ภาคต่อมาก็คือ ตนุเกษตรของดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะครับผมครับ การพยากรณ์อันที่สองเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของการเงิน ที่จะเสียไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆครับส่วนค่าใช้จ่ายอีกตัวหนึ่งที่จะตามมาครับ เป็นพบเกี่ยวกับเรื่องของสังคม การเข้าสังคม ฉะนั้นการออกไปแฮงเอาท์การออกไป กับเพื่อนๆฝูงๆการออกไปดื่มออกไปกินหาอะไรกินกันก็เป็นส่วนหนึ่งแน่นอนที่จะต้องมีการเกิดค่าใช้จ่ายตัวนี้เกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายในการเข้าสังคม ก็เมื่อกี้ที่เราพูดกันไปแล้วว่าเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัว อาหารการกิน ครับสิ่งเหล่านี้ จะ สอดคล้องกันที่ชาวราศีเมษนี่นะครับ จะโดนในช่วงนี้ อันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของการเงินนะครับ ส่วนเรื่องของความรักบ้าง เพราะว่าดาวศุกร์นั้นเปรียบได้ทั้งการเงินและความรักของสวยงาม ต่างๆนานา ครับเรื่องของความรัก มันอยู่ธาตุอะไรก็ต้องมาดูนะครับผม ไฟดินลมสรุปว่า อันนี้เข้าธาตุราศีดิน อันนี้เป็นลมครับ คู่ขัดแย้งละ ฉะนั้น ก็ให้ระวังเรื่องของการขัดแย้ง การผิดใจกัน ความรักอาจจะแตกแยกได้ ครับอันนี้คือภพของคู่รักคู่ครอง เรื่องของปากเสียง มีเกณฑ์จะทำให้ความรักนั้นผิดใจกันได้ ครับถ้าบิดมาเป็นมุมของ คู่ค้าบ้างลูกค้าบ้าง อันนี้ก็ใช่เหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในภพของสังคม สิ่งที่เราจะต้องเจอต้องเจอ ก็จะเข้าในภพอุปสรรคเช่นเดียวกัน ครับ ระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสารพูดจา ทำให้เกิดการผิดใจกันเกิดขึ้นได้นะครับลูกค้าอาจจะเสียไป ลูกค้าผิดใจกัน ครับ จะถามว่ามีวิธีแก้ไหมในสิ่งเหล่านี้ เรื่องของสิ่งที่เตือนไปแล้ว มันเป็น มันเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดนะครับ ฉะนั้นการใช้คำพูดคำจา การทำอะไรตรงไปตรงมา จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแก้ปัญหา นี้ได้ ถ้าเราเป็นคนจริง ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ทำอะไรสิ่งที่ถูกมาทุกอย่าง ปัญหาเหล่านี้ถ้ามีการเกิดการผิดใจกัน การ เข้าใจกันผิดครับ ทุกอย่าง มีทางแก้ ไม่นานทุกอย่างก็จะคลี่คลายได้นะครับผม ครับ ส่วนวิธีการแก้ปัญหา ของดาวศุกร์ในเรื่องมุมกลับกันมาก็คือการเงิน การเงินที่เรารู้ว่ามันจะต้องมีหมดจ่าย ฉะนั้น การออมเงิน มีเก็บเอาไว้ เผื่อบ้าง จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อะไรที่มีแล้ว อะไรที่มันมีมากเกินไป มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออีกครับ การที่เราคงอยู่อย่างสมถะก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีนะครับผม ครับ ครับ แล้วก็คือนี่คือภาพรวมเฉพาะดาวศุกร์นะครับผม ที่มีการย้าย ในช่วง ปลายเดือนกันยาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับผม ราศีเมษก็จะมีเกณฑ์ประมาณนี้ครับ ครับจบแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายนะครับผม ช่วงวันที่ ยี่สิบ เจ็ด กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ต่าง แต่ละราศีก็จะมีเกณฑ์ที่บอกไปนะครับ มีทั้งดีและร้ายนะครับผม อย่างไรก็ตามเราก็แนะนำทางแก้ปัญหาให้ไว้แล้วนะครับผม ครับ โลกนี้ครับจะน่าอยู่นะครับ ถ้าคนเรามีน้ำจิตน้ำใจและการให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ แก่ผมและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ